จะรวยจะรวย
แต่พิมพ์ยากเลย
คุณวันชัยกดรูปหัวใจโอ้โห
FC tukta saowsuphan channel นะคะ
จริงเสียงจริง
วันนี้เราก็จะมา
จะค้นหายาก
พูดคุยกับปู่มุนีนะคะ
กันนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะคุณการนะคะคุณพี่ยาดาก็
ปู่กดรูปและ
รักแล้วก็รูปหัวใจ
กระทรงผมใหม่น่ารักจังเลย
ตรงใหม่นะคะ
น่ารักจังเลยครับพี่แคท
ร้อนมันร้อน
ไม่รู้ว่า
ร้อนแล้วเผื่อออกเหม็นหัว
อ๋อไม่คิดถึงลูกชายเหรอ
คนไหน
ไม่รู้
หมดเลย
คุณออน
อ๋ออยู่บ้านอยู่กับมันนี้
อรชร
แล้วกลับมาไหนคะ
ก็ยังไม่รู้เลยวันที่24เอ้ย14
อยู่ร้านไหน
เราก็มาดูปู่มุนีกันนะคะ
5 วัน
14
โอ้
ถ่ายรูปขออนุญาตนะคะ ปู่มุนี
ครั้งแล้วมาไม่เจอนะมาที่นี้ก็เลยขอถ่ายรูปเลยเพราะครั้งที่แล้วกับสตหีบเนี่ยปู่มาพอดีสวนทางกันนะคะ จากสตหีบปู่มาจากกกอกก็เลยไม่เจอกัน
เหมือนกันวันนั้นก็มาเจอไปเห็นอยู่
เรียบร้อยแล้วครับ
นอน
เราลบแล้ว
เรียบร้อยถอย
เรียบร้อยแล้วถอยหลังเลยปู่
ไม่รู้อะไร
ถอยหลังเลยปู่
บอกกันหน่อยนะ
ตกลงไม่ต้องไปซ้อมวันเนี้ยป้าบอกไม่ต้องซ้อม
พอดีไม่ต้อง
คุณดาป้าบอกไม่ต้องไปซ้อม เพราะว่าไปทีเดียวพรุ่งนี้เลยจ้ะ
จะยากอะไรก็พากันซ้อมอยู่ที่
เนี่ยป้าบอกให้ดูเพจอะไรนะคะ เพจมุกดาหารเลยอ่ะ
เดี๋ยวป้าดาไปเอารถออกก่อนรถพ่อของ
เพจอะไรไม่รู้เพจมุกดาหารเดี๋ยวต้องถามป้าอีกทีนึงให้ไปดูเขาซ้อมยังไง ก็จะเดินธรรมดาแล้วเนาะ
ปู่คะย่ายาพาจากเยอรมันฝากสวัสดีด้วยนะคะอยู่ที่กล้อง
จ้า ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
นะคะ ค่ะย่ายาพานะคะยายบอกให้แล้วนะคะ
นั่งสองปู่
สวัสดีนะคะ
ไม่มีอันจะถ่ายได้ปู่ได้ให้ถ่ายอยู่นี่แหละเนาะ
วันนี้วันอะไรเนี่ยวันอังคารเหรอ
วันอังคารจ้า
วันอังคารธรรมดาพักผ่อนคิดสบายสบาย
สบายสบายเนาะ
อ๋อน้อง
นอนเลย
น้องอ้ายค่ะสวัสดีน้องอ้ายนะคะ
เดินทางเหนื่อย
อันนี้ขึ้นกันนานเนี่ย
คุณนิชาได้มากดให้กำลังใจแล้วจ้ะ
ไอ้นี่ถ่ายคลิปค่ะ
อ๋อนี่ถ่ายคลิป
ลงแล้วลงแล้ว
คลิปดีกว่านะ
มันมีเสียงเพลงครับตอนนี้ครับ
โอ้เขามีเสียงเพลง เพราะว่าคุยไม่ได้
มีเสียงเพลงถ้าไลฟ์ก็
เขาเปิดตลอดเลย เป็นรู้เป็นไร มีอะไรเกิดขึ้น
วันไหนเอ้ยไม่ได้ยินหรอกขนาดนี้
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
โอ้โห
แววแวว
เข้ามา
แววแวว
ช่วงเมื่อกี้นี่ไลฟ์
นี่ทำไมเขาเป็นอะไรเนี่ย
อะไรมาแล้ว
เป็นอะไร
แววแวว
เจอ
ย่าย่า
ไทยรัฐมั้งไทยรัฐ
เขาเปิดแปลกเลยนะแปลกเลยนะ
นอน
เขาเปิดเผยเลยนะอย่างนี้เปิดเผยเลยนะ
นักข่าวมาปู่นอนแล้วค่ะ
อย่างนี้
ถามมาปูนอนเลย
เปิดเผยแกล้งเนี่ยแกล้งพวกแกล้งเนี่ยยูทูบเบอร์
ไทยรัฐกูง่วง
ไทยรัฐ
พี่พูดถูก
เลยเชื่อนะ
พี่พูดถูก
ไม่มี
จริง
ไปโน่นแล้ว
เขารู้อยู่ว่าเราต้องไลฟ์สดกัน
ป้าไปแล้วครับป้าระวังรถเด้อป้าอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อรถนะ
เฮ้ยแล้วบอสผมไปไหนวะเนี่ย
ใครอ่ะ
ไปไหนกันหมดอะทีมงานผมเนี่ย
เอ้า
ไม่รู้
ปูมากับใครนี่
มาแล้วกี่คนปู่
ที่รถคุณแอมเดอร์ป่ะ
ที่ขาบ้าง
เดี๋ยวเปิดเสียงไม่ได้
รถคุณแอมเดอร์
ปิดไว้ยัง
ถ่ายคลิป
ปิดแล้วเนี่ยถ่ายคลิปก็เข้าโดน
ถ่ายคลิปก็โดนเลย
เอ้าแล้วเสียงไหนล่ะเสียงเพลง
ก็นู่นไงเสียงเพลงหมดแหละ
มันไม่ได้ยินเนาะปู่เนาะได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินไหมปู่ว่าได้ยินไหมเสียงเพลงไม่มีเนาะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เข้า
คนน่ะได้ยินแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะดูดได้เปล่า
อุ้ยโทษลูก
เหรอ
มันจะดูดเข้ามาหรือเปล่า
ดูดค่ะ
เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย
โอ้ย ก้อยจะดูนไปแต่ได้คลิปหนึ่ง
แก้ได้แก้ได้แก้เหลืองได้
ไม่มันไม่เหลืองได้ปู่
ครับ
พี่มาย้ายรถ
ถ้ามันเป็นนี่มันแดงเลยนะถ้ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์
เอารถคันไหนอีก
มันไม่เหลืองนะปู่
รถของเจ้าแหละไปจอดบ้านเขาเลย
มันได้ยินบอกทางใจ มันไม่ได้ยินนะ
แอบถ่าย แอบถ่ายปู่
เอ้ามายังเนี่ย ไม่ได้ดูเลย
ปิดไปแล้ว เปิด
แล้ว
เจ็บ
เพลง
เฮียเดย์กลับไปแล้วใช่ไหมไม่ได้มาด้วยกันเลย เฮียเดย์ไม่ได้มากับปู่เลย
ไม่ได้มาคนละคัน
หายหมดเลย
อ๋อแต่มาด้วยแต่มาคนละคัน
เห็นเขาบอกว่าเขามาอยู่นี่
เป็นอะไรกันไม่รู้
ไม่ดี
เขามาตั้งแต่วัน
มาเห็นเมื่อวานนี้บอกมาลำ
เมื่อวานซืน
เอาเมื่อคืนนั้นนะ
อืม
มาลำมาให้ลำแล้วเขาก็กลับไปเลย
เขา ใช่
ก็ไม่มีใครไปทำค่ะ โอ้
ดูเขาไล่กันเองไล่ไปไล่มาไล่อะไรกันไม่รู้ไล่ไปเก่ง
โหเขาปิดเสียงกันหมดแล้วเลย
เดี๋ยวให้ปู่เขาก่อนแป๊บนึงนะงั้นข้าวใครนะ
ข้าวป้าแตน
ยายไม่มีที่นั่งยายก็ต้องนั่ง
ปูนอนพักผ่อนเลยปู จะนอนพักผ่อนก็นอนเลยแล้วก็ถ่ายอยู่นี่ไม่มีอะไรให้ถ่ายก็ขอถ่ายปูนะ
โอเคงั้น แค่นี้ก่อนนะคะ FC ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ยายก็ตั้งไว้นี่แหละปู่อยากนอนก็นอน
ให้ปู่มุนีพักผ่อนหน่อยค่ะ
ไม่เปิดเสียง
<laughs>
ขอถ่ายประมาณ
ฝากกดไลค์กดแชร์
10 นาทีก็
ตุ๊กตา saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คง 10 นาทีก็พอ โอ้ย ยุ่งกับเสียง